สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ TalkingThailand นะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2563 อยู่กับอาจารย์วิโรจน์พี่แขกคำผกาและดิฉันพัชยาค่ะ
นะฮะนะเมื่อกี้คลาดเคลื่อนนิดนึงเขาเพนกวินไม่ได้บอกว่าที่นี่ไม่ใช่เล้าไก่เขาบอกว่าจะฟังเด็กเลี้ยงไก่เลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อยากฟังเด็กเลี้ยงไก่แทนใช่ไหม
ไม่ชอบเด็กเลี้ยงแกะ
มันมีคำว่าเด็กเลี้ยงแกะแล้วก็โต้กับเด็กเลี้ยงไก่แล้วมันก็มีหมูเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เป็นการโต้กันอยู่ในกรรมาธิการปปช.วันนี้
นะฮะก็ ครับ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามีบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังแน่นอนแล้วก็เรื่องบ้านพัก
ฮะ
ของบิ๊กตู่ก็ยังไม่จบเพราะว่าก็มีการไปยื่นให้ตรวจสอบต่อยื่นกรรมาธิการให้สอบเรื่องนี้ต่อด้วยเหมือนกัน
ฮะ นะฮะ
นะคะ <laughs> แล้วก็ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะคะคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราคุยกันแล้วก็มีเรื่องโควิดที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ
นี่เราแบบมีแต่เรื่องอย่างเงี้ย เรามีเรื่องม็อบเรื่อง บ้านพักของพลเอกประยุทธ์เรื่อง คือ มัน จริงๆเราประเทศไทยอ่ะมันยังมีเรื่องแบบข้าวกิโลละ5 บาทมีเรื่องน้ำท่วมพัทลุงนคร
อืม
ค่ะ
เรามีเรื่องแบบการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างที่มันค้างๆคาๆใช่ไหมคะอาจารย์วิโรจน์
ใช่ครับ
เรื่องรถไฟเชื่อม3สนามบินเรื่องโครงการรถไฟความเร็วสูงที่รัฐบาลจีนจะมาหรือไม่มาเรื่อง EEC อะไรกันไปถึงไหนเนี่ยมันเหมือนกับ คือแขกไม่ได้บอกว่าเรื่องม็อบหรืออะไรไม่สำคัญนะหรือเรื่องข่าวแบบเพนกวินหรือปารีณาไม่สำคัญแต่ทั้งหมดเนี่ยเหมือนเราถูกหลอกให้อยู่ในวังวนของการเสพดราม่าการเมือง
ใช่
จนทำให้มิติของประเทศไทยอะค่ะมันหดหายไปหมดเลยอะจนเราลืมไปเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมันองค์ประกอบของมันอะมีอะไรบ้างอะ
แล้วอะไรคืบหน้าไปถึงไหนแล้วไหม
แล้วองค์ประกอบเหล่านั้น ใช่แล้วองค์ประกอบที่มันประกอบขึ้นมาเป็นประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ มันสภาพมันเป็นยังไง
อืม
มันเหมือนประเทศไทยถูกย่อให้เหลือเป็นประยุทธ์ประวิตร
อืม
ปารีณา
แล้วก็คู่ขัดแย้งระหว่างฝ่ายสลิ่มกับฝ่ายม็อบเรียกร้องประชาธิปไตย
ค่ะ
แล้วก็มีตัวละครที่มีสีสันแบบศิระปารีณาคือเหมือนประเทศไทยเหลืออยู่แค่นี้เลยอะไม่
ไม่มีประเด็นอะไรมากไปกว่านี้แล้ว
เหมือนประเทศไทยอะเล่นกันอยู่ 2-3 คนแค่เนี้ย อันนี้ก็น่าเศร้าเหมือนกันเนอะค่ะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องติดตามนะคะว่านักลงทุนต่างชาติเดี๋ยวเขาสนใจมาลงทุนในประเทศไทยจริงตามที่
ค่ะ
BOI พยายามนำเสนอหรือเปล่าเพราะว่าทาง BOI เนี่ยคุณซ่อนกลิ่นพลอยมีที่ปรึกษาด้านการลงทุนสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติในไทยค่ะกลุ่มตัวอย่าง 600 บริษัทประจำปี 63 ก็พบนะคะว่าผู้ตอบแบบสำรวจ 96% มีแผนนะคะมีแผนการลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องโดยจำนวนนี้มี 76.67% ยังรักษาระดับการลงทุนขณะที่อีกที่เหลือนะคะมีแผนจะขยายการลงทุนเพิ่มแม้จะอยู่ในช่วงการระบาดของโควิดก็ตามนะคะ
อันนี้ไปถามคนที่อยู่ทั่วโลกหรือถามคนที่ลงทุนอยู่แล้วนะฮะอันนี้ต้องเอาให้ชัด
ค่ะ
นะครับก็คือ600บริษัทไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะแต่บอกว่าผู้ตอบแบบสำรวจ 96% มีแผนการลงทุนในไทยต่อเนื่อง โดยมี 76.67 ยังรักษาระดับการลงทุนแปลว่าลงทุนอยู่แล้วนะฮะก็จะรักษาระดับการลงทุนต่อไปและ 19.33 บอกจะเพิ่ม
อืม
นะฮะ ปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้นักลงทุนตัดสินใจขยายหรือรักษาระดับการลงทุนในไทยคือ 1. การมีสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนที่กระตุ้นให้ลงทุนในประเทศไทยกับ 2. วัตถุดิบชิ้นส่วน 3. ความพร้อมของอุตสาหกรรมสนับสนุนนะขณะที่การสำรวจนะครับถึงผลกระทบจากโควิด -19 พบว่า 63.17% ธุรกิจถูกกระทบแต่ยังดำเนินธุรกิจได้ 29.17% นะครับธุรกิจถูกกระทบหนักมากแต่ดำเนินธุรกิจได้และ 7.5% ธุรกิจไม่กระทบดำเนินธุรกิจได้ตามปกติมีเพียง 0.17% เท่านั้นหยุดการดำเนินธุรกิจนะฮะ
น่าสนใจนะอาจารย์วิโรจน์คือตัวเลขที่เขาเอามาบอกเราอ่ะเขาตั้งใจจะบอกเราว่า 99.43% ดำเนินธุรกิจต่อไปได้หมดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบหรือไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดล้วนแต่เป็นการลงทุนและเป็นธุรกิจที่สามารถดำเนินต่อไปได้
ฮะ ทุกอย่างดี ฮะ อ่า
ถ้าเราดูอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าข่าวการปิดโรงงานกระทันหันมีคนไปร้องห่มร้องไห้อยู่หน้าโรงงาน
อ่า
ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาค่ะเป็น fake news เหรออาจารย์วิโรจน์มันไม่มีอยู่จริงเหรอหรือที่พานาโซนิกย้ายฐานไปเวียดนามพานาโซนิกใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์
นั่นสิฮะ นั่นสิฮะ ใช่ครับ
มันมีตั้งหลาย ธุรกิจที่ย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทยอย่างถาวร
ฮะ
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ตัวเลขที่เราฟังจาก
นะ
BOI อ่ะ
ฮะ
วันนี้กับข่าวที่เราได้อ่านกันมาใน3
นะ
เดือนก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการปิดโรงงานและการย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่น
ฮะ ประเด็นคือเขาไม่ได้ไปถามคนย้ายไง
เป็นเรื่องโกหกอ่ะ
เขาถามคนที่อยู่อยู่แล้วไง
แล้วแขกตลกตรงที่เขาอ่ะแจกแจงประเภทออกมาว่าได้รับผลกระทบน้อยได้รับผลกระทบหนักมาก
อ่า อ่า
ไม่ได้รับผลกระทบแต่ไม่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบน้อยได้รับผลกระทบหนักมากทั้ง3อันเนี้ย
ฮะ
สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้หมดเลย
เออ
จริงๆเราไม่เห็นต้องแบ่งเลยคุณก็แบ่งไปสิว่าใคร
นั่นสิ ทำได้ใครอยู่ใครไป แต่ประเด็นคือไม่ได้ไปถามคนไป
ถูกเพราะว่าประเด็นโควิดไม่เป็นประเด็นแล้วไง
ใช่ นะฮะแต่ที่น่าสนใจผมมีข้อมูลตัวเลขชุดหนึ่งนะฮะโดยศูนย์วิเคราะห์นะครับเศรษฐกิจธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์ระบุสัดส่วน
ค่ะ
FDI ซึ่งส่วนใหญ่ FDI มันก็จะผ่านเข้าไอ้ BOI เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
เนี่ย ในปี 63 นะฮะเข้าไปในเวียดนามเนี่ย 16% ของเงินลงทุนทั้งหมดนะครับที่เข้ามาในอาเซียนนะฮะแล้วเพิ่มนะครับมาเป็น20 ปี 53 เนี่ย 16% ปีนี้ปี 62 นะครับอยู่ที่ 25% ส่วน FDI ของไทยนะครับปี 53 มีสัดส่วน 29% ของอาเซียน ปัจจุบันนะครับลดลงมาเหลือแค่ 10% ของอาเซียน
อืม
ดูตรงนี้แล้วกันมันต้องดูในลักษณะเป็นภาพรวมโดยเปรียบเทียบด้วยคือถ้าคุณถามคนที่อยู่มันเขาก็ต้องตอบแบบนี้ครับแต่ถามว่าคุณไปดูในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคเนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนเลยว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสูญเสียศักยภาพนะฮะจาก 29% ของเม็ดเงินที่ไหลเข้าอาเซียนทั้งหมดณปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 10% ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเนี่ย10 ปีที่แล้วอยู่ 16% วันนี้อยู่ที่ 25% ก็ลองเปรียบเทียบประเมินกันดูแล้วกันว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านที่ปรึกษานะครับพยายามจะฉายภาพให้เราเห็นหรือไม่นะฮะ
คือแขกเห็นตัวเลขที่ที่ปรึกษาการลงทุนของสำนัก BOI เอามาให้เราเนี่ยแขกรู้สึกว่า มัน ทะแม่งทะแม่งเพราะอะไรรู้ป่ะคะเพราะมันดีหมดเลย
ค่ะ
คือ
ไม่สะท้อนความเป็นจริงเลยไง
คือเดี๋ยวนะคะ 96% เนี่ยมีแผนการลงทุนในไทยต่อเนื่องใช่ไหม 76% เนี่ยรักษาระดับการลงทุนแล้วก็ 90% เนี่ยดำเนินธุรกิจต่อไปได้
อ่าฮะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ความพึงพอใจต่อการบริการของ BOI นักลงทุนต่างชาติมีความพึงพอใจค่อนข้างมากเกือบทุกด้าน แล้วก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านระบบออนไลน์ใช้บริการมากที่สุดคือ 75.94% คือไม่มีอะไรไม่ดีเลยนักลงทุน
ค่ะ
อืม
happy หมดแล้วก็มาตรการส่งเสริมการลงทุนของ
อ่า
BOI ที่นักลงทุนใช้และคาดว่าจะใช้มากที่สุดก็คือมาตรการผลกระทบบรรเทาผลกระทบจากโควิด
อ่า
44% มาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต 37% มาตรการกระตุ้นการลงทุน 31%
ฮะ
แต่เขาก็ยังอยากให้ประเทศไทยปรับปรุงบรรยากาศในการที่จะลงทุนด้วยนะคะก็เรื่องระบบราชการเขาก็ยังให้ความเห็นว่าควรจะทำให้มีประสิทธิภาพรวมไปถึงยกเลิกใบอนุญาตหรือกระบวนการที่มันไม่จำเป็น
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นปัญหาที่พูดกันมาตลอดแต่
ใช่
เวลาเราไปสำรวจเขาก็จะบอกว่าดีครับ ดีทุกอย่างฮะ
ค่ะแต่ว่าถึงเวลาย้ายเลย
<laughs> ก็นั่นแหละฮะ
ค่ะ
นะ
ส่วนความพึงพอใจความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะคะทางด้านของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยความสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนนะคะบอกว่าปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่2แล้วก็สูงสุดในรอบ9เดือนนับตั้งแต่มีนาคม63ปัจจัยที่ทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นฟื้นตัวขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจาก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาชูโครงการคนละครึ่งนะคะรวมไปถึงเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรปรับตัวดีขึ้นข้าวยางพาราปาล์มน้ำมัน
นะฮะแต่หากดูในค่าดัชนีภาพรวมนะครับทั้งความเชื่อมั่นผู้บริโภคในปัจจุบันอนาคตและความเชื่อมั่นในทางเศรษฐกิจโดยรวมโอกาสการหางานทำรายได้ในอนาคตทุกรายการดัชนีต่ำกว่า100นะครับสะท้อนว่าผู้บริโภคยังคงเห็นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมยังย่ำแย่จากปัญหาการเมืองภายในประเทศและวิกฤตโควิด -19 ทั่วโลกนะฮะ ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองยังปรับลดต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนที่ 3 เป็นการปรับตัวต่ำที่สุดนะในรอบ 171 เดือนหรือ 14 ปี 3 เดือน โดยผู้บริโภคกว่า 76.5% เห็นว่าสถานการณ์ทางการเมืองอยู่ในระดับแย่ขาดเสถียรภาพและเห็นว่ามีเสถียรภาพน้อยลงไปอีกในอนาคต
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือมองว่าสถานการณ์การเมืองก็ทำให้ความเชื่อมั่น
ในขณะที่นักลงทุนต่างชาติบอกเยี่ยมเลยไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะฮะในขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของคนในประเทศเนี่ยกลับลดลงนะฮะและอย่าลืมนะครับเวลาเขาเข้ามาผลิตเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตเพื่อการส่งออก
น้อยลง
100% มันผลิตเพื่อตอบสนองไอ้การบริโภคใช่ไหมฮะภายในประเทศด้วยส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่า springboard ถูกไหมครับเพื่อให้มันมีสเกลให้การผลิตเนี่ยต่อหน่วยเนี่ยมันถูกพอที่จะขายในประเทศไม่พอและยังส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วยแต่ถ้ามันเกิดการหดตัวภายในประเทศปั๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลไม่แปลกหรอกครับที่เขารู้สึกว่าเขาไปอยู่ในตลาดที่มีการขยายตัวของการบริโภคและมีความเชื่อมั่นไม่ดีกว่าหรือ ก็มันเลยไม่แปลกนะฮะเราก็จะเห็นภาพของการเคลื่อนย้ายการลงทุนไปเวียดนามบ้างไปอินโดนีเซียบ้างอะไรทำนองนี้เป็นต้น
แต่ว่าเราก็ควรจะเอะใจหรือเปล่าอาจารย์วิโรจน์คือถ้าเราอยากดูว่า BOI เนี่ยคือเราอยากวัดการทำงานของ BOI หรือเราอยากดูเรื่องการลงทุนของต่างชาติแล้วเราให้ BOI ออกมาประเมินผลงานของตัวเองอะ
ฮะ
อาจารย์วิโรจน์จะประเมินให้ผลงานตัวเองแย่เหรอ
เขาไม่ทำ อ๋อมันก็แน่นอนแต่มันไม่ใช่หน้าที่เขาไง
ค่ะ
แต่ว่าผมเพลินด้วยความเคารพนะมีคนรู้จักคนที่ทำงานอยู่ใน
เออ
BOI เขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่ลงทุนเนี่ยณตอนนี้ที่เข้าสู่ไอ้สิทธิประโยชน์ของ BOI นี่ก็คือนักลงทุนไทยทั้งสิ้น
เออ อืม
เป็นแม็กซิมัมเลยแล้วเขาก็จะลงกันเป็นปกติซึ่งตรงนี้ไม่กระทบแต่ที่กระทบเนี่ยคือนักลงทุนต่างชาติ
อืม ค่ะ
ที่มันกระทบมากก็คือว่าเขาชะลอการลงทุนอย่างมหาศาลยังไม่นับนะว่าไอ้ที่เคยอยู่เนี่ยในรอบ10
อืม อืม
ปีเนี่ยล้มหายตายจากย้ายไปอยู่ที่อื่นตั้งเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะฮะพูดง่ายก็คือ
คือแขกคิดว่าเวลาเราดูตัวเลขพวกนี้โอเค BOI ตัวมีตัวเลขแบบนี้แล้วเราก็สมมติว่าเรามาดูว่า ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจ มหาลัยหอการค้าไทยอ่ะพูดแบบนี้แล้วเราก็ไปดูว่าศูนย์วิจัยธนาคารต่างๆอ่ะประเมินสภาวะเศรษฐกิจหรือความเชื่อมั่นว่าอย่างไงคือมันต้องเอาหลายๆตัวเลข มาดูร่วมกันแล้วเราจะเห็นความเชื่อมโยงข
อ่า
องตัวเลขบางอย่างเราจะเห็นความเชื่อมโยงของการทำนายสภาวะเศรษฐกิจในอีก
ใช่
3-4 ปีข้างหน้าเนี่ย
ใช่ฮะ
ว่าเป็นอย่างไรซึ่งถ้าเราแยกดูมาเป็นตัวๆทุกคนก็ต้องพยายามบอกว่าเอ้ยในส่วนของฉันนะมันโอเค
อืม
ในส่วนของฉันนะมันโอเคแล้วในมอของมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยมีบอกว่าราคาข้าวยางปาล์มอ่ะดีดขึ้นด้วยนะ
อ่า
ซึ่งพอเราไปอ่านอีกข่าวหนึ่งก็จะบอกว่านี่ชาวนาบ่นกันมากเลยอะว่าราคาข้าวตกต่ำเป็นประวัติการณ์แล้วตกลงเนี่ยเขาหยิบเอาตัวเลขส่วนไหนของเมื่อไหร่มาพูด
กิโลละ5 บาท6 บาทอะไรเงี้ย นะฮะ
ค่ะ
ค่ะอืม
เห็นว่าศูนย์วิจัยกสิกรจะแถลงวันอังคารนี้เดี๋ยวรอดูจากอีกที่หนึ่งนะคะขณะที่โครงการคนละครึ่งเนี่ยทางด้านของมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
บอกว่าจากการเห็นชอบเฟส 2 เนี่ยเงินจะเข้าสู่ระบบอีก 25,000 ล้านก็คาดว่าจะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาททางหอการค้ามองว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญค่ะในการพยุงเศรษฐกิจไตรมาสแรกของปี 64 ให้เป็นบวกที่ 2-3%
นะฮะขณะเดียวกันนะครับการที่รัฐบาลอนุมัติเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกรายละ500 บาทรวมถึงการปรับเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกันคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนเพิ่มเติมอีก 200,000 ล้านบาทจะทำให้เศรษฐกิจไทยต้นปี 64 มีสัญญาณบวกดังนั้นจะเริ่มเห็นสัญญาณเศรษฐกิจฟื้นตัวนะฮะทั้งนี้นะครับช่วงครึ่งแรกของปี 64 ยังมีความท้าทายทั้งในกรณีเรื่องของการควบคุมโรคระบาดประกอบกับการส่งออกที่มีต้นทุนสูงขึ้นจากการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ อะไรมีขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เหรอคุณก็เอามาปิดถนนกันหมดนะฮะอาจจะทำให้ไม่มีบทบาทมากพอในการฟื้นเศรษฐกิจนะฮะและการชุมนุมทางการเมืองที่ยืดเยื้อ และปัญหาภัยแล้งนะครับดังนั้นช่วงนี้เครื่องยนต์สำคัญ เครื่องยนต์เดียวนะครับก็คือตัวนโยบายของรัฐบาลนะครับเป็นช่วงที่ต้องเข้าไปอุดหนุนอย่างเต็มที่ทิ้งไม่ได้นะพร้อมแนะนำนะครับรัฐบาลต้องเตรียมพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับหากเริ่มวัคซีนโควิด -19 ช่วงกลางปี 64 ด้วยและประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปี 64 จะขยายตัวในกรอบ 3.5 ถึง 4.5 นะครับ
โอ้นี่ประเมินไว้สูงมากเลยนะ
สูงนะคะ
อาจจะก็ยังติดลบอยู่ไหมพี่ ถ้านับจากสิ้นปีนี้ถ้าเขาเอาแบบบวกนะแบบลบที่
อ๋อ ค่ะ
8% อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าลบที่8แล้วมันบวกมาอีก4ก็เท่ากับว่าลบ4นะ
ใช่
อืม
ถูกไหม
ใช่
ใช่
<laughs> แล้วตอนนี้พอทุกคนคือแขกอ่ะไม่เถียงนะคะว่าไอ้นโยบายคนละครึ่งอ่ะมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงแล้วก็กระตุ้นการใช้จ่ายได้จริงแล้วก็ทำให้เงินลงไปอยู่ที่เศรษฐกิจฐานรากได้จริงแต่ปัญหาของระบบคนละครึ่งคือคุณปล่อยให้มันอยู่ในระบบการชิงโชคและให้คนน่ะไปแย่งสิทธิ์กัน
อืม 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 ใช่มันไม่ได้ทุกคนไง
คนละครึ่งอะค่ะ โดยปรัชญาหลักการของมันนะไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะจำกัดสิทธิ์ไว้แค่5ล้านสิทธิ์หรือ10ล้านสิทธิ์
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคนละครึ่งยังไงประชาชนก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งอยู่แล้วมันควรจะเป็นสิทธิ์ของผู้มีอายุ18ปีขึ้นไป
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยทุกคนเลยทุกคนสามารถใช้คนละครึ่งโดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนอะไรยุ่งยากด้วยนะแล้วก็ร้านค้าทุกร้านก็เข้าคนละครึ่งได้อะ
ค่ะ
คือแขกคิดว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันจะไม่มีปัญหาแล้วก็คนละครึ่งจะกลายมาเป็น
อืม
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น
นะฮะ
แล้วคุณก็กำหนดกรอบเวลาไปเลยว่าคนละครึ่งอ่ะคุณจะทำ
มัน
12 เดือน
อ่า
ต่อเนื่องแล้วเงินเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนไงคนละครึ่งอ่ะยังไงมันก็หมุนเวียนอยู่ในตลาดอันนี้มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง
มันหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ คือ อันเนี้ยต้องยอมรับว่ามาถูกทาง
ค่ะ
ค่ะ
นโยบายเนี้ยถือว่าใช้การได้นะฮะแต่ประเด็นก็คืออย่างที่พี่แขกบอกมันต้องทั่วหน้า
อ่าใช่
ถ้าคุณต้องการให้มันกระตุ้นการบริโภคได้จริงจังถูกไหม
เพราะว่านี่ไม่ใช่การอุดหนุนคนจน
ใช่มันอุดหนุนทุกคนเพราะมัน
คือปรัชญาของคนละครึ่งคือคุณจะโยนเงินลงมาในตลาดให้ได้มากที่สุดและให้เงินนั้นนะหมุนได้มากรอบที่สุด
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเกณฑ์ของรายได้หรือเกณฑ์ของผู้ที่จะได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอ่ะ
อืม อืม
ไม่ควรจะมีเลย
อืม
นะ
ควรจะเป็นสิทธิ์ที่ปราศจากเงื่อนไข
ให้ทุกคน อันนี้ฟื้นแน่อันนี้ผมคิดว่าฟื้นเป็นบวกเลยนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อทำระยะสั้นแล้วรัฐบาลเนี่ยต้องมีการนำเสนอแผนระยะกลางและระยะยาว
ค่ะ ฟื้นแน่ อาจารย์วิโรจน์
เพื่อรองรับการฟื้นตัวมันถึงจะสอดคล้องไปด้วยกันได้
อี นโยบาย SME หายไปไหนคะ เพราะว่าคนละครึ่งอ่ะมันควรจะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
แล้วก็คือโยนเงินเข้าไปในตลาดแล้วใช่ไหม
ฮะ
คนเริ่มจับจ่ายใช้สอยแล้วนะคนเริ่มไปงานโอท็อปกดซื้อของ
อ่า
ไอตะวักตะบวยอะไร100ฉันซื้อได้50 บาทเนี่ยมันก็จะเริ่มขายกันเป็นบ้าเป็นบอและยิ่งช่วงคนอยากซื้อของ
ฮะ ปี
ขวัญเงี้ย
ของขวัญปีใหม่
ใหม่
ซึ่งมันไม่ควรจะเฉพาะของกินไงคนละครึ่งอ่ะมันควรจะใช้ได้หมดถูกป่ะ
ใช่ อืม
แล้วทีเนี้ย SME มันก็จะฟื้นตัวแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาทำของออกมาแล้วเขาขายได้
อืม ใช่
พอถึงแมตช์นี้ค่ะ
เนี่ยการจ้างงานก็มาเงินกู้ก็ต้องมาอืม
เงินกู้สำหรับ SME อ่ะ แล้วเงินกู้สำหรับ SME แล้วเขาก็เสนอกันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าคุณก็ผ่านพรบของสภา SME ซะ
อืมอืม
แล้วคุณก็โยนเงินลงไปในสภา SME สัก 50,000 ล้าน
อืม
70,000 ล้านแล้วก็ให้ SME เขาเอาไปปล่อยกู้กันเองแบบกองทุนหมู่บ้าน
อืม ครับ
แล้ว SME เขาตรวจสอบเงินกู้อะไรนั้นเองแทนที่คุณเนี่ยจะโยนเงินก้อนนี้ไปให้แบงก์ชาติ
และแบงก์ชาติก็ให้ธนาคารพาณิชย์
แล้วแบงก์ชาติก็ให้ธนาคารพาณิชย์แล้วธนาคารพาณิชย์เขาก็ต้องกลัวเจ๊งแล้วก็กลัวติดคุก
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเขาจะเอาเงินกู้นี้ไปปล่อยสเปะสปะแล้วใน SME ที่ต้องเงินจริงก็จะเข้าไม่ถึงเงินกู้นี้แล้วสุดท้ายไอ้เงินกู้ SME อาจารย์วิโรจน์ตอนนี้ถึงแสนล้านยัง
อืม อืม
อืม
อยู่ที่ประมาณแสนล้านเองนะที่บอกว่าจะให้500,000
ใช่
ล้านอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากคุณก็ทำกระปริบกระปลอยเดี๋ยวปล่อยมาเฟส2 5 ล้านสิทธิ์เฟสนั้นเฟสนี้จะหวงไปทำไมนะเงินก็ไม่ใช่เงินตัวเอง
อืม แล้วมันตลกด้วยนะ แล้วมันตลกมากนะรอบแรกให้ 3,000 บาทถูกไหมฮะ10
ค่ะ
ล้านคนเดี๋ยวมีเฟสใหม่จะเพิ่มเป็น
นี่
3,500
3,500 แล้วถามว่าทำไมคนกลุ่มแรก
แล้ว เอาคนกลุ่มแรกก็จะให้อีก 500 จะย้อนกลับไปที่100แล้วก็คือทำไมถึงเก่งในเรื่องทำเรื่องยาก
อ๋อจะย้อนกลับไปให้อีก ทำไม
ทำไมถึงเก่งในการทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไมถึงเก่งในเรื่องที่ควรจะมีขั้นตอนเดียวให้เป็น800ขั้นตอน
เออ
หรือว่าแบบประหลาดเป็นรัฐบาลที่ทำงานได้ประหลาดถ้าทั้งที่ concept คนละครึ่งเนี่ยมันดี
ดีใช่
คือถ้าคนละครึ่งนะคุณบอกไปเลยว่าเดือนละ 6,000 บาทสำหรับประชาชนทุกคนระยะเวลา12เดือน
ค่ะ
อืม
แล้วระหว่างที่เขา12เดือนเขาคนละครึ่งกันไปเนี่ยคุณน่ะทำเรื่องสภา SME ให้จบ
อืม
คุณโยนเงินก้อน100,000 ล้านก็ได้ให้ SME เขาเอาไปปล่อยกู้กันเองในสภาเขา
อืมอืม
ค่ะ
เปรียบประหนึ่งกองทุนหมู่บ้าน
อืม
แล้วเขาไปฟื้น SME รออีกโครงการคนละครึ่ง
อืม
แล้วในอีก3ปีถึง5ปีข้างหน้าคุณก็ฟื้นเศรษฐกิจไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วก็มีวัคซีนอะไรมา
อันเนี้ยก็ดู ใช่ คือถ้ามีภาพ
มันจะได้เป็นวงจรต่อเนื่อง
ถ
คือถ้ามี
กัน
ูก
ภาพในภาพรวมเนี่ยมันสร้างความมั่นใจไงฮะ
แต่อันนี้เหมือนแบบทำ
แต่ประเด็นคือมันไม่มีอ้างอย่างผมถามว่าประเทศนี้ขับเคลื่อนโดย FDI จากต่างประเทศรายได้หลัก 70% มาจากการส่งออกนโยบายเหล่านี้ที่รัฐบาลทำมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่อยากจะเข้ามาลงทุนเลยไง
ค่ะ
มันแค่กระตุ้นการบริโภคเป็นช่วงๆเป็นพักๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดถึงลูกค้ารายใหญ่ของคุณด้วย
แล้วทั้งหมดนี้นะที่บอกว่าเครื่องยนต์เดียวอ่ะก็คือเงินจากรัฐบาลที่จะโยนลงมาในตลาดซึ่งเราก็ต้องพูดถึงโครงการขนาดใหญ่
ถูกไหม ของรัฐบาล อืม
ที่จะลงทุนโดยรัฐบาล ยังไม่เห็นแม้แต่โครงการเดียวนะ นอกจากการจะปล่อยสัมปทานนู่นนั่นนี่ให้เอกชนเข้ามาทำมาแต่โครงการที่รัฐจะลงทุนเป็น
อืม
infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งจะกลายเป็นต้นทุนของประเทศและประชาชนในระยะยาวในการต่อยอดการพัฒนาประเทศในอีก
อืม
10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้า ซึ่งมันควรจะทำแล้วไง
อืม นะ
ก็ไม่ทำแล้วถ้าทำตอนนี้มันก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีก เพราะมันเป็นการลงทุน
ใช่สิ
โดยภาครัฐ เป็นการลงทุนแบบเป็นเมกะโปรเจกต์ของภาครัฐ
อืม
พอดี
ก็ไม่มี
พอดีทำได้ทีละเรื่องเพราะนายกเป็นประธานอยู่ทุกคณะกรรมการกว่าจะอนุมัติ
ทำได้ทีละเรื่อง
จริงจริง
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมัน
จริง
แล้วมาทีละ 500 300 5 ล้านสิทธิ์8
ช้า
ล้านสิทธิ์ กลัวไม่บางทีแขกลึกๆแขกรู้สึกว่าเหมือนเขากลัวจะไม่มีอะไรทำอ่ะมันเหมือนคนทำงานไม่เก่งแล้วมันคิดโปรเจกต์ได้ทีละ1โปรเจกต์2โปรเจกต์แล้วกลัวว่าแบบเดี๋ยวเสร็จ
ค่ะ
พี่แขก
เร็วอ่ะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
เดี๋ยวเสร็จเร็วแล้วมันไม่มีงานทำ
ประเด็น และประเด็นคืออะไรรู้ไหมผมไม่คิดว่าท่านนายกคิดนะนี่ทั้งหมดทั้งปวงนี่เป็นผลงานของระบบราชการคิดให้หมดเลย เหมือนใครเสนออะไรมาแล้วก็มาผ่าน มันไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรเป็นระบบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมัน
เขาอันไหนก็เอาอันนั้น
ดูแค่ตัว
แล้วรัฐบาลทำอะไรอ่ะ
ของแล้วก็ดูโครงการแล้วก็ตัวเองไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ถูกไหมที่อยากจะเห็นประเทศเดินก้าวไปข้างหน้าตาม vision ของตัวเองเผอิญไม่มี vision
เขาบอกเขาทำงานหนัก เขาบอกเขาทำงานหนัก
กลับบ้านก็ต้องตอบไลน์
ที่คนที่อยู่ในค่ายทหารทำงานหนักมันก็แค่ มันก็คือคุ้นชินกับการบริหารค่ายทหารไงมันไม่ได้มาคุ้นชินในแง่ของการบริหารประเทศไงฮะ
เขาต้องไปชิมน้ำตาลมะพร้าวเลยนู่น
อ๋อไปไหว้
มีความ
สมุทรสาคร
พระอะไรอย่างเงี้ย
สุขได้เห็นวิถี
<laughs> มีความสุข
นะฮะก็ใจเย็นๆฮะคนทางใต้ที่น้ำท่วมอยู่ท่านนายกกำลังไปอยู่ตอนนี้ไปได้ถึงแค่สมุทรสาคร
ชีวิตประชาชน
รอหน่อยนะฮะเพราะแกจะอย่างเงี้ยท่วมที่ไหนแกไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวพอเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวไป
แล้วพอน้ำลดแล้วก็จะไปนะฮะครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องบ้านพักจริงๆแล้วก็ยังไม่จบนะคะแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วว่าพลเอกประยุทธ์สามารถอยู่บ้านพักในค่ายทหารได้เพราะว่าเป็นอดีตผบ.ทบ.แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะค่ะอดีตสวยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการปปช.นะคะของสภา ขอให้ตรวจสอบกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพลเอกประยุทธ์ไม่มีความผิด โดยคุณเรืองไกรบอกว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยโดยอ้างระเบียบกองทัพแต่ว่าฟังข้อเท็จจริงได้ว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะอดีตผบ.ทบ.ได้สิทธิพิเศษ ก็คือเท่ากับรับผลประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่าเกิน 3,000 บาทตามพรบป้องกันปราบปรามการทุจริตอยู่ดีเพราะว่าอยู่มาตั้งแต่ตุลาคม 57 ถึงปัจจุบัน 6 ปีแล้วนะคะในบ้านเนื้อที่ 2 ไร่ค่าน้ำค่าไฟเกิน 3,000 บาทแน่นอนจึงต้องพึ่งกรรมาธิการปปช.ให้เร่งสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นะฮะแล้วก็บอกว่าให้เชิญพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ออกระเบียบบ้านพักรับรองกองทัพบกปี 48 มาให้ข้อมูลจากการตรวจสอบระเบียบไม่มีกฎหมายรองรับและไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับโทษนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าจะรับเรื่องนี้ไว้ไต่สวนตามอำนาจหน้าที่เพราะฟังแล้วแม้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะผูกพันทุกองค์กรแต่กรณีกองทัพบกออกระเบียบให้อดีตผบ.ทบ.อยู่บ้านได้นั้นเนี่ยไม่มีกฎหมายใดรองรับและไม่มีการประกาศลงในราชกิจจานะครับคงต้องเรียกพลเอกอภิรัชต์นะครับพลเอกณรงค์พันธ์นะฮะพลเอกประวิตรมาสอบถามนะครับว่าการที่กองทัพสร้างบ้านพักให้พลเอกประยุทธ์อยู่โดยจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้จะมีประโยชน์ถึงผบ.ทบ.คนปัจจุบันและคนในอนาคตหรือไม่และการที่กองทัพนะครับนำภาษีประชาชนปู้ยี่ปู้ยำถูกกฎหมายหรือไม่ถ้าทำได้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถออกระเบียบเลียนแบบกองทัพสร้างบ้านพักริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาให้นายชวนและรองประธานสภาอีก2คนอยู่ไปจนตายได้เช่นกัน <laughs> การรับเรื่องไว้ตรวจสอบเพื่อให้ประเทศมีมาตรฐานในการดำรงชีวิตไม่ใช่ ให้คนอื่นทำตามกฎหมายแต่ตัวเองนั้นทำตามกฎหมายหรือไม่นะฮะ
ค่ะ
นะ
เขาทำตามกฎหมายแต่เป็นกฎหมายที่เขาเขียนเอง
นั่นสิฮะ
เป็นกฎหมายแล้วก็อ้างไปถึงระเบียบกองทัพ
ทำ ไอ้กฎหมายมันผิดชัดๆอยู่แล้วพี่แต่เผอิญคนที่ตีความกฎหมายเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ตัวเองแต่งตั้งขึ้นมาเองไง
ไม่บางทีก็เขียนกฎหมายไว้รองรับ
มันเป็นแบบอีกแบบนึง ไอ้สิ่งที่ตัวเองนี่ใช่ไหม
สิ่งที่ตัวเองจะทำก็เหมือนระเบียบปี 48นี่ไง
เออ นะ
วันนั้นที่พี่ถึกพูดคือพลเอกประวิตรเป็นคนเซ็น
ใช่
ใช่
นะ
ค่ะ
เพื่อก็ทำให้บ้านพักไอ้บ้านป่ารอยต่ออะไรเขาอยู่ในนั้นได้ไง
แขกเพิ่งรู้ว่าเนื้อที่ตั้ง2 ไร่
นะ
คือพี่ถึกบอกว่าพลเอกประวิตรอาจจะไม่ได้มีครอบครัวอาจจะเหงาอยู่ข้างนอกจะเลยอยากอยู่ข้างในก็เลยเซ็นว่า อดีตผบ.ทบ.หรืออดีตทหารที่ทำคุณประโยชน์อยู่ในค่ายทหารได้
และถามว่าแล้วคนอื่นๆนะและหลังปี48มีใครอยู่บ้าง แต่ก่อนหน้านั้นก็มีคนอยู่นะบิ๊กบังอะไรก็อยู่ใช่ไหมก่อนหน้านั้นคนอื่นๆก็มีอยู่บ้าง
แต่เขาไม่ได้อยู่หลังเดียวกันไงคือจริงๆแล้วอะเรา
อ๋อก็คือใครได้ก็เขาก็ไปหาที่ไปปลูกให้ใหม่อะไรอย่างนี้แหละฮะอ๋อ
เขาสร้างใช่สร้างไง
นะฮะ
คือในความ
แล้วอย่างนี้ผม ไปสมัครอบตแล้วอย่างนี้ผมก็แบบสร้างบ้านใช้งบประมาณมีระเบียบออกมาแล้วผมก็อยู่ตลอดไปแม้จะหมดอำนาจไปอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ก็ถ้าระเบียบบอกได้ก็ได้ค่ะ
ได้ปะ
ก็เขียนระเบียบรอสิ
ไม่ ผมไม่แน่ใจว่าถึงจุดนั้นเนี่ย
ไม่ถ้าอบต.อ่ะชาวบ้านไม่ยอมชาวบ้านจะไล่
<laughs> ชาวบ้านไม่ยอมอยู่แล้ว
แต่อันนี้เป็นทหาร
นะ
ไม่คือเราอ่ะ
ผมแค่มีความรู้สึกว่ามันใช้ได้เฉพาะกับพลเอกประยุทธ์ไงถ้าเป็นคนอื่นนะคุณโดนแน่ๆนะฮะแค่ผมเห็นข้าราชการเอารถไปอะไรอย่างเงี้ยยังโดนกันติดคุกกันหัวโตเลยนะฮะ
ไม่แต่กรณีคุณพงศกรล่อชมพูอ่ะ
อ่า
ก็เผอิญเขาไปฟ้องบ้านพลเอกประยุทธ์อ่ะคุณพงศกรก็เลยโดนฟ้องไปด้วย
อ่า อ่า
อ
อยู่บ้านทหาร
ก็เลยออก
ดีต
รองหัวหน้าพรรคใช่ไหม
กรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่
อ่า
ใช่คือรองหัวหน้าพรรคแล้วก็คือของกรณีพงศกรรอดชมพูก็คือ เกษียณแล้วยังอยู่ในบ้านพักไม่ย้ายออกแต่แขกคิดว่ามันควรแต่โดยสามัญสำนึกอะเราคิดว่าบ้านพักผบ.ทบ.พอผบ.ทบ.คนนี้เกษียณผบ.
อืม มันก็ต้องให้ผบ. ทบ.คนใหม่มาสิ
ทบ.คนใหม่ก็ต้องมาอยู่
ใช่ไม่ควรอยู่หลังเดิม
อืม
มันก็ควรอยู่หลังเดิมไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วก็ติดป้ายเหมือนจวนผู้ว่าก็ไม่มีผู้ว่าคนไหนอะ
ใช่ อ่า มี
อยู่จนตายถูกป่ะจวนผู้ว่าก็ต้องมีผู้ว่าคนใหม่ๆมาอยู่แทน
ใช่เขาก็ย้ายไปเรื่อยๆนะฮะ
เป็นเหมือนบ้านประจำตำแหน่ง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่บ้านประจำตำแหน่งทีนี้ความที่ประชาชนนอกวงการทหารงงก็คืออ๋อ ผบ.ทบ.บ้านงอกเรื่อยๆอ่ะเหมือนมีผบ.ทบ.เหมือนอีก10
บ้านงอกเรื่อยๆ
ปี10 ปีข้างหน้าเรามีผบ.ทบ.เพิ่มขึ้นมาอีก5คนก็จะมี
ก็
มีบ้านเพิ่มอีก
บ้านเพิ่มขึ้นมาอีก5
เพิ่มอีก 5
5 คน
หลัง
หลังใช่นะฮะ
แล้วทุกคนก็อยู่กันไปเรื่อยๆเอ๊ะอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
นะก็เป็นข้อยกเว้นเลยนะเป็นข้อยกเว้นของกระทรวงนี้หน่วยราชการนี้นะฮะซึ่งมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญไปแล้วนะทุกวันนี้นะฮะ
ค่ะพูดถึงเรื่องเหนือรัฐธรรมนูญเดี๋ยวมีความเห็นของคุณเดียขัตติยาที่พูดเอาไว้ถึงเรื่องนี้รวมไปถึงเดี๋ยวพักสักครู่แล้วก็ช่วงหน้าจะพูดถึง สิ่งที่อดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์เขียนจดหมายอ้อนชาวเชียงใหม่เลือกผู้สมัครนายกอบจ.ของเพื่อไทยเพื่อที่จะช่วย